ถือว่ากึกแล้วเราก็คาอยู่อย่างนี้ พอพี่เต๋าชนเราทำมีดหล่น
หล่นครับ
โอเค
เบื้องหลังหนังดี Mono Original วันนี้เราก็กำลังอยู่กับซีรีส์ที่มีชื่อว่า GHOST ลวงลับจับตาย ถ้าไม่ดูจะโกรธแล้วนะ ซึ่งเบื้องหลังที่เราจะพาไปดูในวันนี้ครับ เป็นซีนแอคชั่นที่ผู้กำกับของเราอะครับ พี่ปีเตอร์นพชัยชัยนาม ลงมาเล่นเอง แต่เอ๊ะ แบบเนี้ยครับใครจะกำกับ หรือว่าผู้กำกับต้องกำกับตัวเองเล่น แล้วก็กำกับผู้ช่วยผู้กำกับให้กำกับนักแสดงโดยมีนักแสดงมาช่วยกำกับ
พอพี่ลุกขึ้นสุดปุ๊บหนึ่งได้ดีเลย
ได้ค่ะ
เพราะเดี๋ยววิ่งไปครับเพราะว่าพี่ปีเตอร์เขาจะช้าลงชักปืน
พี่โตต่อเลย
มีตกสมมติมีตกนะครับพี่ตามมา
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอันนี้หลุดและอันนี้การินากล้อง
พี่กิรณาก็เห็นมองตามผมพี่เต๋าไปนะ
แล้วสำหรับใครที่อยากจะรู้ว่าฉากนี้ครับมีผู้กำกับรวมแล้วกี่คนนะครับ และเรื่องราวเนี่ยมันเป็นมายังไงระหว่างเตอร์กับเต๋าก็ไปติดตามกันได้ในซีรีส์ที่มีชื่อว่า GHOST ลวงลับจับตาย
ถูกกระทืบนี่ฮึดเข้ามาสู้โดนสองนัด สมมติอยู่นี้
นั่นแหละนั่นแหละปั้ง ปั้งปุ๊บพี่เขาหล่นแบบนี้
กี่นัดคราวนี้
นัดเดียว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 อยู่แล้ว ปั้ง
คราวนี้ล่วงเลย
ลูกพี่ล่วงครับล่วงย่อล่วงย่อ
ใช่แล้วผมตามไปดูเหมือนพี่เต๋า